ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน ชุมชนชายทะเลที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ด้วยพื้นที่ที่ห่างไกล การคมนาคมที่ไม่สะดวก การติดต่อและการเดินทางเข้าออก จึงเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่นั่นก็ถือเป็นความโชคดีที่ทำให้ชุมชนที่นี่ไม่ถูกกลืนไปกับสังคมเมือง ทำให้ชาวบ้านยังคงวิถีชีวิตแบบในอดีต อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติมากมาย การดำรงชีวิตสำหรับชาวบ้านที่นี่จึงอาศัยแหล่งธรรมชาติที่มีในพื้นที่ในการดำรงชีพได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องดิ้นรนหางานทำมาใช้ชีวิตที่วุ่นวายในเมือง และด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มากมายในพื้นที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ซึ่งได้เข้ามาศึกษาและฝังตัวอยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนมาหลายสิบปี จึงมองเห็นศักยภาพ และต้องการจะต่อยอดและผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่นี่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ชาวบ้านเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนเขาอยู่แล้ว ทีนี้เขามีความรู้สึกดีใจที่ เราทำทีมงานของการตลาดมาต่อยอดให้เขา เนื่องจากว่าศักยภาพในการทำตลาดของเขาแล้วมันมี แต่ทีนี้ พอทำออกตลาดออกมาแล้ว เขาก็ไม่อยากจะเอาผลิตภัณฑ์ของเขาที่ทำออกมาเก็บใส่กล่องพับรอที่จะมีกิจกรรมอย่างอื่นมา เขาอยากจะเอาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยออกสู่ตลาด สามารถลดแล่ในตลาดได้หาพันธมิตรร่วมในการที่จะเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนนี้เอาไปทำตลาดต่อ ให้มันกว้างมากขึ้น สามารถทำตลาดได้มีหาช่องทางในการจะจำหน่ายได้มากขึ้น
ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นบ้านขุนสมุทรจีนขึ้นในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา ณ ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน โดยมีชาวบ้านให้ความสนใจและตั้งใจฟังการอบรมเพื่ออยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีอยู่นำไปต่อยอดให้เกิดผลิตผลเพิ่มมูลค่าที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไป
กิจกรรมวันนี้เป็นการกิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่มันมีอยู่ในชุมชนและท้องถิ่นต่างๆนะแต่วันนี้กิจกรรมของเราก็ลงมาที่ ขุนสมุทรจีน เนื่องจากว่าขุนสมุทรจีนเองมีผลิตภัณฑ์ประจำท้องถิ่นของเขาอยู่แล้วนะ แล้วก็ได้นำพาอาจารย์มาให้องค์ความรู้ในการนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในชุมชนแล้วเอาไปต่อยอดให้เกิดขึ้นเพื่อสร้างการตลาดให้โดดเด่น และสามารถนำออกไปจำหน่ายทางการตลาดได้ ของดีของที่นี่จากการลงพื้นที่และสัมภาษณ์ชุมชน เราก็จะเห็นว่า 1. ไม้ไผ่ของเขาที่เป็นเศษไม้ที่ลอยมาจาก ทะเล ทีนี้ชุมชนเขาก็ออกแนวความคิดในการที่จะทำยังไงให้มันเกิดมูลค่าประโยชน์ทางผลิตภัณฑ์ก็คือนำมาเป็นเผาถ่าน เพื่อเอามาต่อยอดเรื่องของ เป็นถ่านดับกลิ่นในตู้เย็น ได้ครับ ตัวนี้ถือว่าสำคัญที่สุด และอีกตัวหนึ่งคือที่เป็นโดดเด่นที่นี่คือเคย ตัวเคยที่เอามาทำเป็นกะปิ แล้วกะปิที่นี่รสชาติดีนะพอสมควรเนื่องจากว่าเคยเป็นสัตว์ที่อยู่ในอ่าวปากน้ำแล้วทีนี้น้ำที่นี่จะมีมูลค่าของสารอาหารที่ผสม ปนอยู่ในท้องถิ่นนะเมื่อเอามาทำเป็นเคยเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วเราจะเห็นได้ชัดว่าเคยที่นี่จะมีคุณภาพมาก อร่อยกว่าที่อื่น หอมทำกับข้าวและติดปากเลยฮะ
ก็ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นที่มีก็หลักๆเลยค่ะก็คือจะมีตัวกะปิ นะคะซึ่งอันนี้ชาวบ้านทำเองเริ่มตั้งแต่ดุนเคยเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวถ่านที่เป็นถ่านดับกลิ่นนะคะจากไม้ไผ่ที่ลอยมาจากทะเลค่ะก็คือเป็นไม้ไผ่ทะเล แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีตัวเป็นเหมือนกระถางแคนตัสอะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็นำพวก ขยะพลาสติกมารีไซเคิลเพื่อที่จะมาพัฒนาเป็นตัวกระถางแคนตัสค่ะแล้วก็จะมีพวกอาหารทะเล ตากแห้งปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนี้ค่ะ วันนี้ก็คือได้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมแล้วอะค่ะก็คือบางอย่าง ชาวบ้านทำกันเองก็อาจจะไม่ได้คิดแพ็กเกจอะไรเยอะแยะก็คือจะง่ายๆไม่ได้ซ้ำซ้อนอะไรมากมายแต่อาจารย์ก็มาให้ความรู้เสริมว่าตรงไหนควรที่จะต้องปรับต้องแก้เพื่อที่จะได้ดึงดูดสายตากับนักท่องเที่ยวจะได้ขายได้ง่ายขึ้นให้มีค่ามากขึ้น ใช่ค่ะจากเดิมอาจจะใส่ถุงแพ็คแล้วก็ ห่อกระดาษ ใช่ค่ะอันนี้ก็อาจจะอาจารย์ก็จะแนะนำในเรื่องของแพคเกจจิ้งตัว Product ให้ดูดึงดูดมากขึ้น หรือว่ามี story มากขึ้น อย่างกะปิของเราอะค่ะ ก็คือจะมีจุดเด่นๆเลยก็คือเราทำเองไม่ได้ใส่สาร อีกอย่างนึงก็คือรสชาติของเราจะเข้มข้น ค่ะ อันนี้อาจารย์ก็มาแนะนำว่าเราควรจะสร้าง story เพื่อที่จะดึงดูดให้คนอยากซื้อ หรือว่านำมาแปรรูปเป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นกะปิหวานกะปิผัดไข่ซึ่งเป็นเมนูท้องถิ่นอยู่แล้วอะค่ะ ก็ให้ขายควบคู่กันไป ก็ได้ความรู้ในการนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีอยู่แล้วอะค่ะ ไปต่อยอด ให้สามารถ ใช้ได้จริง ขายได้จริง เพิ่มมูลค่าของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อที่จะนำอาจจะขายในชุมชน แล้วก็ในอนาคตอาจจะ ออกสู่ตลาดทางด้านนอก
ปัจจุบันชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวภายในชุมชนมากขึ้น ประกอบกับศักยภาพและปัจจัยที่มีเชื่อเหลือเกินว่าการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มองเห็นและได้เข้ามาอบรมให้ความรู้กับชาวบ้าน จะสามารถผลักดันผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีในชุมชน ให้เป็นที่รู้จักของคนในวงกว้างมากขึ้น และต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่นี่แน่นอนครับ